ในที่สุดก็เจอ คอมโทนขาวล้วนที่ทั้งสวยทั้งแรงในงบ สามหมื่น บาท แต่งด้วยชุดน้ำ เอ อาร์ จี บี จาก Cooler Master บอกเลยว่าหล่อครบจบในเครื่องเดียว ซี พี ยู Intel i ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ Mainboard Colorful เอช หนึ่งหกศูนย์ เอ็ม Wi-Fi ดี ไฟ RAM Corsair Vengeance ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง จิก บัส ห้าพันหกร้อย เอส เอส ดี Apacer เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ การ์ดจอ Galax อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ One Click โอ ซี แปด กิกะไบต์ Power Supply Gigabyte พี หกห้าศูนย์ เอ เอส ไอ แปดสิบ Plus Silver เคส Tsunami Adventure แซด ดับเบิลยู วาย ซี พี ยู Cooler Cooler Master สองสี่ศูนย์ Core ทู เอ อาร์ จี บี สวยๆ ขาวๆ แบบนี้ในงบ สามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท กระซิบบอกเลยว่าราคานี้แอบลดได้อยู่ ของแถมแบบจัดเต็ม สนใจสั่งซื้อหรืออัปเกรดสเปคทักเลย สินค้ามือหนึ่งแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ประกันเต็มทุกชิ้น มีบริการหลังการขายส่งฟรีทั่วไทยพร้อมใช้งาน ทักตอนนี้ก่อนของหมด และเช็คก่อนโอนบจก The Tower Computer เท่านั้น ไม่มีบัญชีอื่นและไม่มีบริษัทในเครือ The Tower Computer จัดให้ตามงบครบจบทุกความต้องการ